เวทีแล้วครับว่า รางวัลเนี้ยมันมันจะมีไม่ได้ ถ้าเรา ไม่มีพี่พี่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคน เพราะว่าคำว่าคู่จิ้นอ่ะ เอฟ ซี เขาเป็นคนเป็นคนตั้งให้เรา และเขาเป็นคนที่ พาเรามาถึงจุดจุดนี้ ถ้าไม่มี เอฟ ซี เราคงจะไม่ได้มาถือรางวัลแบบนี้ เราคงจะไม่ได้มาทำงานหลาย ๆ หน้าแบบนี้ จนมาถึงปัจจุบันนี้เดินทางมาเจ็ดเกือบเจ็ดปีเนาะ มันเป็นเวลาที่ยาวนานมาก ๆ ที่เขามอบในสิ่งดี ๆ ให้กับเรา แล้วก็คำว่าคู่จิ้น มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับนุกกับปายครับ
พูดเหมือนตื้นตันเนาะตื้นตันมันมีอะไร
อันนี้รางวัล
ทุกครั้งพี่ทุกครั้ง เพราะว่าผมผมจะพูดตลอดว่าผมจะขอบคุณตลอดขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับ แล้วก็ขอบคุณปาย ถ้าไม่มีปายก็คงไม่มีนุกในวันนี้ ถ้าไม่มีนุกก็คงไม่มีปายในวันนี้ เราทั้งสองคนต่าง เกิดมา คู่กันเกิดมาพึ่งพากันและกันอะไรอย่างเงี้ยพี่
กันอืม
ยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งยิ่งปัง อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่
เรารับกี่รางวัลแล้วคู่เราเหมือนเห็นแบบ
โอ้โห
เจ็ดปีนี่คือแบบ หลายรางวัลเลย
น่าจะสี่ร้อยกว่า
โอ้ยไม่ถึง
สี่ร้อยกว่า
ไม่ถึง
อ๋อมุกเล่นมุกเหรอ
ประมาณ
อันอันนี้พูดไปก่อนเผื่อเผื่อผู้ใหญ่เอ็นดู
อ่ะก่อนพูดไปก่อน อ่า
ใช่
หลายรางวัลอยู่ครับหลายรางวัลอยู่ครับ
หลายรางวัลแล้ว
ไม่ว่าจะได้รับรางวัลหรือได้มีชื่อเข้าชิงด้วยครับ
อืม
คิดว่าอะไรคือทำให้แฟนๆรู้สึกว่าเออนี่แหละคือคู่จิ้นที่เขาแบบประทับใจมัน
เจ็ด
ยาวนานตอนนี้
ใช่เจ็ดปีก็ยังแบบเหนียวแน่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาคุณไปก่อนแล้วกัน
เอ่อสิ่งที่ปายคิดว่าที่พี่ๆแฟนคลับจะรักและเอ็นเอ็นดูในตัวของนุกและปายก็คือความเป็นตัวเองแล้วก็ความเป็นธรรมชาติ เพราะว่าตอนตอนแรกที่เรามีกระแสขึ้นมาในในยุคโควิดเลย ยุคโควิดที่แบบ แบบทุกคนอาจจะไม่รู้จักพวกเราด้วยซ้ำแต่ด้วยความที่เป็นตัวเราเอง ความที่ไม่รู้ความที่ไม่เคยไม่เคยสัมผัสเป็นเป็นธรรมชาติของพวกเราทั้งสองคนเลยทำให้พี่ๆแฟนคลับเห็นแล้วก็ตกหลุมรัก
อืมอานุกล่ะ
อืม ใช่ครับความ
คิดว่าเพราะอะไร
ความเป็นธรรมชาติ
อืม
ความเป็นตัวเองที่ปายพูดไปเมื่อกี้นั่นแหละ เพราะว่าเล่าย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกที่ก่อนก่อนที่เราจะมี
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักและเยอะแบบนี้ เรา ตั้งกล้องขึ้นมาถ่ายทั้งสองคน เราไม่ได้มีคำว่าคอนเทนต์
อืม
เราไม่ได้มีคำว่าจะทำแบบนี้นะ เรามาตั้งใจทำดีกว่า มันคือเป็นสิ่งที่ real ๆ แล้วทุกครั้งที่เราทำคือเราไม่ได้มีการนัดแนะ คือมันมันคือมันคือความ real อ่ะ อันนี้คือสิ่งที่
ธรรมชาติ
เอฟ ซี ชอบนะนุกคิดว่าความธรรมชาติ ความ real ไม่ fake อะไรเงี้ย
เราคิดว่าเราจะดูแลรักษาสิ่งเหล่านี้ยังไงบ้างให้อยู่กับเราไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยความรักต่างๆที่เขาที่มีให้เราคู่เรา
ก็ผมคิดว่าเราก็จะจะอยู่แบบนี้แหละครับ นุกก็คือเป็นเด็ก บ้านๆเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสมากกว่าคนอื่นที่ได้มีโอกาส มีพี่พี่ เอฟ ซี น่ารักมีพี่มีพี่พี่ เอฟ ซี มาคอย support จนถึงทุกวันนี้นุกก็จะยังเป็นน้องที่น่ารักผลิตผลงานทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับ เขาให้เขาได้ภูมิใจว่ามีน้องเก่งแบบนี้ตลอดไป ผมไม่รู้หรอกว่าเราจะ เอฟ ซี จะรักเราได้นานขนาดไหน มันไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะเป็นไง แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็อยากจะทำให้มันดีที่สุด
อืม อ่ะฝากขออยากให้พูดถึงแฟนคลับขอบคุณอ่ะขอบคุณ
อ่ะ
ก็
ตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาและตลอดไป
ตลอดระยะเจ็ดปีที่ผ่านมานะครับก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่เปรียบเสมือน เรือที่บรรทุกลูกปลายมาเสมอ ถ้าไม่มีแฟนคลับบางเรื่องลูกปลายไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันเป็นยังไง ขอบคุณแฟนคลับที่ ที่รักเราในวันที่เราเป็นเด็กมากๆในวันนั้นจนเติบโตมาจนถึงวันนี้ ไม่มีอะไรจะบอกนอกจากว่าเราจะ เป็นบุคคลที่ดีขึ้นในทุกๆเวอร์ชันบางอย่างมันอาจจะผิดพลาดบ้างแต่เชื่อว่า part นั้นพวกเราเต็มที่มันมากๆ
นุกครับ
ครับก็ เรา ขอบคุณนะครับ ตั้งแต่เราก้าวขึ้นมาเป็นคำว่านุกปาย ตั้งแต่เราก้าวเข้ามารักกันนะครับผมจะพูดทุกครั้งที่ผมไปสัมภาษณ์ ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาเป็นจิ๊กซอว์ให้กับนุกกับปาย เป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของพวกเรา และมากกว่านั้นคือมันไม่ใช่แค่พวกเรา มันส่งไปถึงครอบครัวนุกครอบครัวปาย มันทำให้พวกเรา มีความสุขขึ้นดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณจากใจจริง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ เราก็จะเป็นเด็กที่น่ารักเป็นน้องที่น่ารักสำหรับพี่ๆเสมอ
เออ
เราจะตั้งใจทำงานทำให้ทุกคน ภูมิใจในตัวเราเสมอ
เพราะว่าเราไม่ได้ออกงานคู่กันมานานหรือยัง
กี่เดือนหลัก
นานนะพี่
นานมาก
เดือนไหม
นานนะ
ถึงครึ่งปีไหมอ่ะ
อู้
นานนะเออเพราะว่า
เกินเกินตั้งแต่ปีที่
ปายปายยังมีออกอีเวนต์แบบนี้
อืม
ผมอ่ะคือนานมากผมรู้สึกว่าขึ้นจะพูดอะไรวะพูดอะไรวะแบบมันมันนานมากแล้วก็แต่งแต่งชุดแบบเนี้ยดูดีมากๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าถ้าภาษาบ้านผมก็เรียกว่ายุ่งยาก
อ่า อ่า
ยุ่งยาก เริ่มเริ่มเริ่ม เขาเรียกว่าไม่ชินเอออ่า
เออมันไม่ชินครับไม่ชินไม่ชินครับ
เป็น
ก็คือหลักหลายเดือนหลักเกือบปี
หลักหลักเกือบ
เกือบปีครับเกือบปีเกือบปีก็
เกือบปีได้เลย
นุกก็มีไม่ว่าจะเป็นละครด้วยมีคอนเสิร์ตด้วยอะไรเงี้ย คอนเสิร์ตคู่ก็ยังมีนะหมายแต่แต่หมายถึงงานแบบนี้เราค่อนข้างที่จะ ไม่ได้มาร่วมงานด้วยกันนานมาก
อืม
ต้องทำ
วันนี้ตื่นเต้นไหมเหมือนบรรยากาศมันแบบ
มันดูเกรง
มัน
เออแบบยังแบบ
มันไม่ตื่นเต้นหรอกครับพี่เพราะว่าพวกเราก็เจนเวทีแล้ว
อ่า
เออ มันก็เจ็ดปีแล้วเนาะ
ไม่ไม่ถ้าถามว่าตื่นเต้นไหมมันไม่ตื่นเต้นหรอกครับแต่ว่ามันรู้สึกว่าไม่ชินแค่นั้นเองเพราะว่าผมก็นานมากแล้วผมไม่ได้มาใส่สูทแบบนี้ก็ต้องเดินแบบ
อ่า อ่าให้มัน
อะไรเงี้ย
ต้อง smart ต้อง
smart
smart
เราคิดถึงบรรยากาศแบบนี้เนาะ
ครับคิดถึงครับ
หลังจากนี้จะมีให้ แฟนคลับได้ชื่นใจเรื่อยๆไหมอีเวนต์หลังจากเนี้ยที่เป็น
อีเวนต์
ก็
คู่อ่ะ
อีเวนต์ยังไม่รู้ครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีห้าปี
ใช่คอนเสิร์ตใหญ่
อ่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของนุกปายแล้วก็จะเป็นคอนเสิร์ตที่ ตราตรึงตราใจและทุกคนจะต้องจดจำ
ใช่
ทำไมถึงต้องจดจำเออ
มันดีมากๆพี่
เออ
คืออย่าให้ผม spoil ไม่งั้นผมจะเล่าทั้งคอนเสิร์ต
อ่ะลองดูลองดู
เออเหรอ
เอาสักนิดนึงสิสักนิดนึง
สักนิดนึงว่าทำไม
คือต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ ถามว่าทุกคนเคยดูนุกปายบนคอนเสิร์ตอยู่แล้วแหละร้องเพลงทุกสิ่งทุกอย่าง แต่คอนเสิร์ตเนี้ย ทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอนคือมันเป็น feel ที่
ใช่
มัน perfect มากๆ หรือใช้คำง่ายๆคือนุกปายเวอร์ชันใหม่
อ่า
นุกปายเวอร์ชันอัปเกรด
เออ
อ่าอะไรประมาณนี้
เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันที่ ที่ทุกคนไม่เคยเห็นกันเพราะว่าตลอดระยะเวลา
อืม
ที่การเดินทางของเพลงรักนะตะวันสู่ปีที่ห้าแล้ว เพราะยังไม่เคยเกิดสิ่งนี้ขึ้น แต่
ใช่ครับ
สิ่งนี้ปีที่ห้านุกปายกำลังทำอยู่ค่ะ
อยาก
แล้วก็จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนที่ทรูไอคอนสยาม
อ่า
ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของพวกเราทั้งสอง
ฝากซื้อบัตรฝากขายบัตรเลย
อ่าใช่ครับ
ขายขายไปแล้ว
บัตรผมจะบอกให้ทุกคนต้องรีบแล้วนะ
เออ
บัตรยังไม่หมด
อ๋อยังมียังมีสิยังมีสิทธิ์
ไม่มันเหลือน้อยเหลือน้อยเออเหลือน้อยแล้ว
เออเหลือน้อยแล้วกัน
บัตรเหลือน้อยใช่ไหม
เออเหลือน้อยเหลือ
ใกล้เต็มแล้ว
เหลือ
น้อยเหลือน้อย
ไง
น้อยมากครับ
เอ อ
อ่าประมาณ
ต้องรีบ ต้องรีบอะไรนะ
ต้องรีบซื้อ
ประมาณ
เหลือน้อยมากเหลือหมื่นกว่าใบ
ไม่ใช่
เอาจริงเอาจริงเอาจริง
ไม่ถึงร้อยใบแล้วเห็นไหม
เออ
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 ต้องรีบต้องรีบต้องรีบดีจริงๆ อยากให้ทุกคนไปครับ
ปีนี้ก็คือพิเศษกว่าปีก่อนๆแน่นอน
เออ อื่น
พิเศษมากๆ ดูจากการวางแผนงานทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเป็นทางบริษัท ซี เอ็น พี บริษัทของไปปลายด้วย
เออ
ที่เป็นคน เขาเรียกว่าอะไรวะ
เขาเรียกว่าอะไรวะ
จัดจัดทำทำ
ทุ่มทุนเหรอทุ่มทุน
ที่เป็นคนทำเป็นคน
อ่
เออ
เป็นคนดำเนิน
า
organize อืม
รายการอ่า
ก็ร่วมกันคิดค้นร่วมกันคิด
เออ
โชว์ออกแบบแต่ละแต่ละโชว์ก็ช่วยกันเกาขึ้นมาด้วยความเป็นนุกปายออกมามากที่สุด
ใช่ครับ อ่าใช่ใช่ใช่
ตอนนี้โชว์
มีทั้ง part เพลง part part ไหนบ้าง
มี part เพลง part โชว์แล้วก็
หาท้องมีไหมคะ
ก็เกือบเกือบทุกอย่างแหละครับ
อ๋อ
ใช่
อ๋อกี่ชั่วโมงคะห้าชั่วโมงเต็มอิ่มไหมห้าปี เออห้าชั่วโมงหรือเปล่า
เออ
ห้าชั่วโมงน่าจะร้องร้อยกว่าเพลง
อ๋ออันนี้กี่ชั่วโมงประมาณครับประมาณ
อันนี้ประมาณ อ่าสามได้ไหม
สามได้
ประมาณสาม
สามชั่วโมงโอ้แล้วอัดแน่นเลย
สามถึงสามกว่า
ซ้อมไปถึงไหนแล้วคะกี่เปอร์เซ็นต์ละ
บอกแล้วว่าพิเศษมาก
อ่า
ซ้อมถึงไหนแล้ว
อ่
อ่
ผมจะบอ
า
า
กตรงๆว่าตรงนี้เลยว่ายังไม่ซ้อมเลย
ได้ซ้อมไปแล้ว
ยังไม่ได้ซ้อมเอาซ้อมซ้อมไปแล้ว
ซ้อมไปแล้ว
เออ
เหรอ
ซ้อมไปแล้วไม่ว่าจะเป็นการวางวางคิวเพลงวางคิวการโชว์ทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม เออ เรียกว่า
ก็รอชมได้เลย
ถ้าสมมติขึ้นเวทีตอนนี้ก็พร้อมเลย
ซ้อม
ใช่
พร้อมเลย
ก็ ก็วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ก็กราบเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับวันที่ยี่สิบเจ็ด
เออ
ครับ
ไปที่งานของพวกเราที่ที่ถูไอคอน
อืม
มาเลยครับไม่ไม่อย่ากลัวนะครับ
สยามครับ
ไม่เสียบัตรครับ มาเลยครับ พี่พี่สื่อข่าวไม่เสียบัตรไม่ไม่เสียแน่นอนครับไม่เสียครับไม่เสีย
ไม่เสียค่าบัตรเออ เออ
ได้มาพี่
มันมันมันม่วนจอยแค่ไหนมัน
ไม่ต้องพูดก่อนว่าเผื่อหลายคน
มันฟินยังไงบ้าง
สื่อข่าวเขาไปแล้วจะเสียบัตรไม่เสียครับมา
เอ
อ่า
มาเลยมาเลย
อ จะสนุกสนานเหมือนเดิม
มันม่วนจอยแค่ไหนบ้าง
มันมันจะ
เต็มอิ่มทุกอารมณ์ไหมทุกโหมดทุก feel ไหม
เออมันได้ลุกขึ้นมาเต้นไหมแฟนๆได้ลุกขึ้นมาเต้นกับเราไหม
ความม่วนความ joy มันมีอยู่แล้วครับถ้าถ้าเกิดถามว่าความม่วนความ
อ่า
joy จะมีไหมมันมีอยู่แล้วครับ แต่ว่ามันจะเพิ่มความ perfect เข้าไป
อ่า
อ่า
ก้าวแรกของนุกปายเป็นยังไง เราจะดึงกลับมาทั้งหมด
อืม
มันจะยิ่งใหญ่และอลังการมากๆ
อืม
อันนี้ผมเห็นแล้วนะ ผมเลยมาพูดไม่
อ่า
อ้องานเริ่มขึ้นแล้วเหรอ
ผม ไม่ใช่ ผมเห็นอ่าแปลนงาน
อ่
อ่าแปล
เออ
า
งานสกงาน
เพราะว่า นั่นแหละนั่นแหละอยากให้ทุกคนไปครับอยากให้
ต้องไป
เออ
ทุกคนไป
ใช่ไหมห้ามพลาด
ต้องไป ห้ามพลาด
มีแขกรับเชิญไหมเซอร์ไพรส์
เออมีไหมมีไหม
แขกรับ ผมคิดว่ามีมีไหมวะ
ยังไม่หรอ
หนึ่ง
ไม่มี
อ่า
ครับไม่มีครับ มีแค่นุกปายเพียวๆครับ
อ๋
เอ
ได้
เพราะว่า
อ
อ
คนทุกคนที่เขาไปในงานห้าปีต้าวาน
เออ
รักนะต้าวานเนี่ยคือเขาไม่ได้อยากเจอใครเขาอยากเจอแค่นุกปาย
อ่า
เออ
ตลอดระยะเวลาสามชั่วโมงครึ่งนุกปายนั่งอยู่บนเวทีอย่างเดียว
นั่งบนเวทีครับเพราะว่า
ไม่ไปไหนเลย
จ้องตาไงจ้องตา
เราไม่มีงบแล้วเราจะเอาใครมาไม่ได้
เราจะลงไปหาแฟนๆถึงพื้นที่ไหมคะไป service
อันนี้ไม่บอกครับอันนี้ต้องให้ไปรอลุ้นเอาเองครับ
สักหน่อยไหมนี่ถามแทน
เออ
อ่า
อ่ะขออนุญาตถามถึง
อ่าห้ามพลาด
งาน
feedback ซีรีส์
ซีรีส์เป็นไงบ้าง
ของปาย
รีเฟรนเจตนาไม่ลืม
ตอนนี้ก็ feedback ซีรีส์ก็ออกมาดีพอพอสมควรครับ ก็เป็นอีกหนึ่งการเติบโตของปายด้วยใช่
อืม
ก็เป็น กะซีรีส์เรื่องแรก เออตอนนี้ก็เดินทางสู่
อืม
อี พี ที่สี่แล้ว
ที่สี่แล้วเป็นยังไงล่ะหนูเพื่อนเราจะได้เป็นยังไงบ้างเออเออ
ได้ดูป่ะได้ดูป่ะ ได้ดูป่ะ เออ ได้ดูไหมได้ดูไหม
บ้าง เขินเขิน
ดูครับ
เป็นไงบ้างคุณหมอ
เออ
คือคือจริงๆอ่ะผม ผมถามเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้วตั้งแต่ตั้งแต่ซีรีส์ยังยังยังไม่ได้
อืม
on air เนาะ
อ่าใช่
อืมก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างถ่ายซีรีส์อะไรเงี้ย เออก็จนซีรีส์มา on air ผมรู้สึกว่าผมภูมิใจในตัวในตัวไปจริงๆผมภูมิใจในตัวไปในทุกๆเรื่องแหละแต่อันเนี้ยคือผมภูมิใจมากๆคือใครจะไปคิดว่าปายวันหนึ่งจะได้มาเล่นซีรีส์
อืม อืม
อ่า
ปายวันหนึ่งเขาจะทำได้
อืม
ซีรีส์ได้ดีขนาดนี้
อ่า
อืม
นั่นแหละก็ แต่ว่าเรื่องเรื่องเรื่องซีรีส์ ข้างในข้างในเนื้อซีรีส์มีจูบมีอะไรก็ก็อันนั้น
อ๋อ
ฮะ
เป็นอีกเรื่องนึง
เออ
เออเอาไปเลยอ่ะพูดได้เลยพูดได้เลยเราสามารถฟังรับฟังได้อืม
เรา เราดูแล้วเป็นยังไงบ้างเราดูแล้วเป็นยังไงบ้างอ้าวเราดูแล้วเป็นไงฟินไหมเขินแทนไหม
ฟินไหมคะ เขินไหม
ก็
เออเออ
โอ้ยถามว่าก็ตอบว่าไงวะ
เอาพูดดีๆพูดดี
ตอนดูรู้สึกยังไงอะตอนดูรู้สึกยังไง
ๆเออ
ก็รู้สึกว่ามันเป็นอีก part ของการแสดงของปาย
อ่
เอ
ที่
า
ที่ทำออกมาได้ดี
อ
ก็บอกบอกแฟนคลับว่า
มาก
เออ
ให้ดูในอีก part ของการแสดงแสดงด้วย
เอ่อดูดูใน part ของการแสดงนะครับผม
เออ
เออ
มันก็รู้สึกว่าสมจริงดูดื่น
สมจริงแปลว่าเราเคยเห็น part นี้กับเพื่อนมาแล้วเหรอจะบอกว่าสมจริง
เออ
ไอ้นี่ต้องการอะไรเนี่ย
จิกหมอนเลยไหมจิกหมอนเลยไหม
เออ
จริงหมอน
ดูแล้ว
จิกหมอนไหมตอน
ไหม
แบบจิกหมอนเลยไหม
ดูแล้วจิกหมอนไหม
ก็ผมนะเสียงหลงเลยมา
ยังหายเลย
ก็ ก็ตอบว่าไงวะ
เออ
เอางี้ตอนดูเราเราแอบยิ้มไหมแบบอยู่ดีก็หน้าเรายิ้มออกมาเลยไหม
ซอยนะซอยนะ ยิ้มยิ้มผมยิ้มอยู่แล้วเออผมผมก็รู้สึกภูมิใจนั่นแหละ
เออ
อ่า
ดีใจ
เออทำไมเธอเขินเอ๊ะ
เขาเขาเคยชื่นชมเราแบบนี้ไหมคะพี่ปาย
ชมตลอดครับ
ชม
อ๋อเหรอ
อ๋ออันนี้ถามไปเหรอ
ต่อหน้าเลย
แต่เออ
ใช่แต่ แต่เขาคอยให้กำลังใจเราตลอดเลยใช่ตั้งแต่
เออ
เออ
วันแรกที่เราได้รับซีรีส์มาด้วย
เออ
เออเพราะว่าตอนนี้เขาก็มี
ครับ
part ละครของเขาด้วย
นี่ครับ
อ่านี่แหละนี่แหละ
เออ วนกลับไปละครเขาด้วยก็ได้ครับ
นี
เอ
อ่า
อ
่อ่า
วนมาครับ
ยังไงละครเธอยังไงละครเธอ
ละครผมอ่ะ
ช่องไหนนะ
ก็มีอยู่หอมกระจูบแต่ไม่เยอะเท่าเขา
อ่า
อ่าอ่ะเป็นยังไงล่ะ
จะได้ดูเมื่อไหร่อ่ะ
ส่วนส่วนมากอยู่ไหนส่วนมากอยู่ไหน
พูดแบบนี้คืออยากให้มันเยอะเหรอหรือยังไง
มันน้อยไปหรอขอเพิ่มไหม
อะไรครับ
ขอเพิ่มไหม
เออ
เออมันใกล้จบแล้วครับเพิ่มเพิ่มเพิ่มไม่ได้แล้วครับ
ไม่ทันแล้วเหรอ
เออพูดหน่อยให้ติดตามตอนจบยังไงบ้าง
ครับ
เออ
เรื่องอะไร
อย่างของนุกนะครับเป็น part ละครเป็นละครนะครับ
เออ
ทางช่องทางช่องวันนะครับ
อ่า
ฝากด้วยเร็วๆนี้แน่นอนชื่อละครว่าสิงโตลำซิ่ง
อ่า
อ่าก็เป็นการเอาลำซิ่งมาผสมผสานกับการเชือดสิงโต
อ่า
มัน
เออ
น่าดูนะมันน่าดูมากคือยังไม่มีใครทำแล้วก็
เออ
หลายคนที่ได้ยินเมื่อกี้ชื่อเรื่องว่าสิงโตลำซิ่งแล้วก็เอาสิงโตมาเชือดใส่ลำซิ่งอ่ะจะเป็นยังไงวะจะเอามาเชือดยังไงวะอะไรเงี้ยต้องรอชมเลยต้องรอชมใช่ครับ
อืม จีนกับอีสานเนาะ เออเออ
เร็วๆนี้แน่นอน
แต่มีจูบแน่นอนมีจูบ
อยู่กับสิงโต
จูบขาสิงโต
เออจุฬาสิงโตมีโอเค
เลือกแล้วซีนแบบใหม่
ลูกกาสิงโต
แล้วก็ฝากบ้างพี่ป้ายไปช่องไหนช่องไหนอะไรยังไงบอกเลยบอกเลย
ไอ้ปลายฝากบ้าง เออเหลือแต่ตอน
ก็ต่อไปนะครับก็ฝากซีรีส์ บี เฟน เจตนาไม่เหลือด้วยนะครับทางช่องเก้ากดสามสิบนะครับ
อ่า
อ่า
ตอนนี้ ทุกวันเสาร์ห้าทุ่มครับผม
อ่า
เออ
นี่เขาไปกันทุกช่องนะเขาไปทุกช่อง
เขาไปทุกช่องเขาไปทุกช่องเออเลิศเลิศ
ไปทุกช่อง
ไปทุกช่องครับ
เออ
อ่า
อ่ะจบละอ่ะ
อ่ะขออีกเรื่องนึง
ขอเรื่องหนึ่ง
ก่อนหน้านี้เห็นโพสต์ตัดพ้อเรื่องแบบ
ครับ
ตอนดังก็แบบเออมีแต่คนเข้าหาแต่พอแบบกระแสซาคนน้อยคนที่จะทักมาอะไรเงี้ยตอนนั้นความรู้สึกเราแบบเป็นยังไงคะน้อยอกน้อยใจเหรอ
ไม่ได้มีอะไรเลยครับ แต่
เกิดอะไรขึ้น
มันเป็นความคิดในจุดจุดนั้นครับจริงๆถามว่ามีปัญหาใครไหมไม่ไม่มีครับแต่แค่
อ๋อเหรอ
เรารู้สึกว่า เราไปเห็นข้อความใน TikTok อะไรสักอย่างนี่แหละแล้วเราก็ก็เลยแบบมาโพสต์เฉยๆจริงๆไอ้ที่ผมโพสต์มันไม่ได้มีอะไรหรอกจะ
อืม
คิดในหัวผมผมก็โพสต์มันคือสัจธรรมมนุษย์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ประมาณนั้นมันคือการ
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว
แต่
ทำงาน
ค่ะขออีกสองคำถามขออีกสองคำถาม
ว่าไม่ได้เจอเหตุไม่ได้เจอเหตุการณ์ที่ทำร้ายจิตใจนะแต่ว่าคน
ไม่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  ถ้าถ้าเจอเหตุการณ์ถ้าเกิดเจอเหตุการณ์ผมก็อาจจะถ่าย ไลฟ์สดเลยแล้วก็อาจจะเดินเข้าไปถาม
เออ เออโอ้โห
แต่แฟนคลับก็เข้าไปคอมเมนต์เราเยอะ
ให้กำลังใจไงครับ
ครับครับครับอืม
แล้วตอนนี้โอเคขึ้นไหมบ้าง
ก็โอเคครับ
ขึ้นนะ
ครับผมมองว่ามันเป็นสัจธรรมมนุษย์
อืม
ตอนที่โพสต์นี่คือความรู้สึกแบบมัน
เราแบบ
ก็ความรู้สึกมันย้อนกลับไปตอนช่วงนุกปลายแรกๆ
อืม
ที่เป็น fever ช่วงนั้นใช่ครับใครๆก็เข้ามาหา
อ๋อ
อืม
อืม
เออแล้วแล้วแล้ว กลับมาตอนนี้ก็คือมันรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม หนึ่งสองสามอะไรเงี้ยเออ
อ่า
ก็มันเป็นแค่วลีวลีหนึ่งในในอาจจะเห็นผ่าน TikTok หรืออาจจะมีความเออใช่แต่มันมันอาจจะไม่ได้มีเนื้อหาที่ที่จะสื่อในความหมายแบบ
แล้วก็เอามาโพสต์เออมาโพสต์ซ้ำเฉย
อาจจะเหนื่อยอาจจะเหงาไง
นั้นสักเท่าไหร่ใช่อาจจะเหนื่อยอาจจะเหงาอาจจะแบบยืนนั่งรถอยู่คนเดียว
จิต
อยู่ดีๆก็โพสต์
เออ
อะไรอย่าง
เออ
นอยอยู่ดีก็นอย
นี้
ผม
อยู่ดี
เออ
เป็น
ก็แบบ
ผมเป็นอันนั้นครับเป็นอะไรนะไอไอผมเป็นไบโพล่า
ไบโพล่าเรื่อง
อ๋อ
ครับ
ใช่
เพราะเห็นบอกว่ามีแซวตัวเองว่าแบบแต่จริงๆแล้วคือผ้าคีริ้วห่อทอง
เออ
อ่าใช่ครับ
ยังไง
เออ
นุกกับปายเนี่ยคืออยากจะบอกว่า ถ้าไม่ติดนะ
เออ
ถ้าไม่ติดว่ายังไม่รวยตอนนี้รวยแล้ว
เออเพราะว่าอะไร
มันติดแต่ยังไม่รวยกันนะ
แต่ว่าตอนนั้น ปายก็ให้กำลังใจพี่นุ๊กเนาะยังไงบ้างพอได้เห็นโพสต์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราเข้าใจว่าเป็นอารมณ์ของเขา
โอ้ยปายปายเขารู้ครับว่ามันเป็นอารมณ์
อืม
ใช่ อ่าบางทีอ่ะบางโพสต์มันมันเป็นคำที่ ที่ที่อาจจะมองอีกมุมนึงว่ามันอาจจะแรงหน่อยแต่
อืม
ไปรู้จริงๆว่ามันไม่มีอะไรในในนั้นใช่ที่แบบข้างหลังเขาเขาแค่เขาแค่รู้สึกว่าเออมันเป็นวลีที่เขาชอบเขาก็เลยนำไปโพสต์
อ๋อเหรอ
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้นครับ
ใช่
ใครเจอแล้วรู้สึก
แต่แต่
อ่
ชอบ
ใช่ใช่เป็นประมาณนั้นเลย
า
อ๋อ
คือมันไม่ใช่แค่เรื่องนี้หรอกมันมีหลายเรื่องอยู่รอบก่อนที่พี่พี่สื่อข่าวก็ถามเหมือนกันเออนั่นแหละก็เป็นแบบนี้แหละมันก็เป็นประเด็นผมก็
ก็ไม่ได้ถึงกับเป็นเรื่องส่วนตัวร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นว่าแบบรู้สึกว่าอุ้ยฉันแบบ
เออ
ไม่เออใช่ครับผมไปไถไปเห็นเอ่อแคปชั่นไถไปเห็นอะไรอย่างเงี้ยผมก็เอามาบรรยายขยายความ
ซาลง แต่จริงๆเราเรามองสัจธรรมเรื่องนี้ยังไงบ้างตัวทั้งนกทั้งปลายเลย
เฮ้ยต้องเกริ่นก่อนครับเขาบวชมาแล้ว
เฮ้ยผมบอกมาแล้วนะ
เขาก็เลยเห็นสัจธรรมของ
อภิวาเชนสีลีสินีจังกุตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฒนติอายุวันโนสุขังพลัง
ของชีวิตเยอะมากขึ้น
แล้วจะหายไปไหมเนี่ย
ผมบวชมาแล้วครับ
โอเคไม่ต้องบินเนาะไม่
เออ
เออไม่
ไม่
ต้องบิน
ต้องบินช่วงนี้ไง
ต้องบินให้สูงใช่ครับ
หัวไกลเขา
ท่องได้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องปีนให้สูงกว่าใครเขา
เออ
จงบินเอา
อะไรนะ
จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว
จงบินเอา
เขาไอ้น้องน้องน้องพูดยังไงนะ
ก็เนี่ย
ก็นี่แหละ
ก็ไม่เอาเป็นสไตล์เธอเลย
ไม่ ไม่ต้องบิน
ไม่ต้องบินให้สูงเหมือนใครเขา
ให้สูง
เออ
เออจงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว
จงบินเอาเท่าที่เรา
จะบิน
จะบินไหว
ถ้าที่บินไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร
ถ้าที่บินไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นต้องเหมือนใครเออ
ต้องเหมือนใคร
แค่บินไปให้ถึงฝันเท่านั้นพอ
แค่บินไปให้ถึงฝัน
เท่านั้นพอ
แค่นั้น
พอ เวลา
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่นุ๊กธนดลครับ
นี่นี่ใครครับ
อันนี้คือ
โอเคลูกโอเคขอบคุณ
น้องอลิสครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับครับครับ
อินเสิร์ตหน่อยนะคะ
จำไม่ได้